เปล่า แต่ถ้าอยู่ถึงอะ
ยินดีต้อนรับสู่
ไม่รู้อยู่ถึงหรือเปล่า
ROV
ขอให้มาทัน เออมาให้ทัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หนึ่งชั่วโมงไม่รู้มีคนมีคนบวกไหม ถ้าไม่มีก็น่า จะลงมั้งไม่ก็ ลีลา
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
เที่ยงคืนเหรอ โหยังไม่สี่ทุ่มเลยอะ เจอกันเจอกันตั้งใจทำงานครับ หายใจคุณหรือยัง <laughs>
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เซฟีราเป็นของข้า
อีกหนึ่งชั่วโมงอะถ้าไม่มีคนบวกก็ได้ลงก่อนเที่ยงคืน
มองตาให้
มองตา
อารมณ์พูด
ทุกคราวเป็นคู่
พาไปคู่
คุยกันนะ
ฟรีคงไม่สายหรอกนะ
ฟรีคงไม่สายหรอก แล้วหนูไม่มีกบคู่ใจอ่ะ
ถอย
ลิเลียหนูต้องมีกบอ่ะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
หนูเล่นไม่ได้แน่ เล็กกะเลงมาซอง
รวมตัว
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ไม่ใจกลับมา
ไม่ต้องตกใจ
ไม่มีอันตินั่นอ่ะ
First blood!
เป็นนัมเบอร์วัน ผมก็ได้ มัน นัมเบอร์วัน ใจเลย
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
Dragon and Slayer An ally has been defeated.
อืม อุ๊ยสวยมาก
Dragon has been defeated.
อะไร
อย่าคิดจะไปไหน
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
อะไรคะ หนูไม่มีโป๊ห้องอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าจะถ่ายขนาดนั้น โอ้ จะบ้า
With the irrigation of these nutrients, my
ฮะ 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 อุ้ยรอดได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องตกใจ
อ่าสวัสดีคุณตาตา ได้เหมือนกัน ลุ้นอยู่เนี่ยเมื่อกี้
ขอกอดหน่อย
คือไม่คิดว่ารอดด้วยซ้ำ หนูก็ลุ้นอยู่สวัสดีครับคุณตาต้าสวัสดีครับ แต่คือเรียกข้างห้องอ่ะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
น้องบูมเล่นไหม
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
ค่ะพี่เตอร์สักครู่นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
โตมา ค่ะสวัสดีค่ะดีครับน้องบูมเล่นไหม สวยจริง ปังมาก
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของ
ถอย
อยากเล่นได้
ข้า
กดสามอยู่อ่ะ เดี๋ยวรอกันเอาดาวขึ้น ได้เดี๋ยวกดห้าก็ได้แต่กดห้าเล่นยากอ่ะ
An ally has been defeated.
ตึงอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ๋อขอบคุณนะคะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เซฟีรา ของข้า
เย้ น้องบูมมางั้นตาหน้ากดห้า น้องบูมแบกอยู่ ใช่ ตึงอยู่กดห้าตึงอยู่
ไม่ต้อง กำลังไปหานะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืมได้ค่ะได้ได้ได้ โอเคโอเคโอเค
Your tower has been destroyed.
โอเคโอเค
An ally has been defeated.
แตก
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ไม่ต้องตกใจเจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหา
An ally has been defeated.
กอดหน่อย
<laughs> อะไรไม่รู้อ่ะ เล่นลิเลียไม่ค่อยช่ำอ่ะ แรง สองตัวปะไม่รู้อ่ะ
Enemy double kill.
อ่า
แกคิดจะไปไหน
เอาใหม่นี่ตั้งใจเรื่องอยู่เลยนะนี่
กำลังไปหา
An ally has been defeated.
เลีย ค่ะ
ที่เล่นตัวไหนก็เม็ดส้มหมด
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ขอบคุณค่ะ
No, no, no.
เจ้าซ่อนอยู่นะ
คืออะไร
เดี๋ยวข้าหา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
ข้านะ
ต่อปะ จึงจอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฟิวอารมณ์
ต้องการกำลังเสริม
กำลังไปหานะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องตกใจ
นนตึงแท้
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย
โจมตีป้อมด้วย
เอ้ยเออโอ้ยอะไรอ่ะมันไม่ตุยอ่ะ อะไรวะ อะไรอ่ะ
เป็นของข้า
สวยอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้อ
Your tower has been destroyed.
ยาก ยากอ่ะ
Dragon and Slayer have evolved. Enemy ultimate.
ไม่ต้อง กำลังไปหานะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ่ะพักไหมอ่ะพักผ่อนไหมล่ะ โอ้จะตุยหมดละ พักผ่อนไหมล่ะทำงานมาใช่ไหมล่ะ อืมไปอะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
Shut down.
แกคิดจะไปไหน
รวมตัวโจมตี Dark Slayer
ไหวจริงหรือเปล่า
Punish
ได้นอนนอนบ้างหรือยังวันนี้
ยังไม่พร้อม
เจ้าต้น
ทำมาทั้งทำงานมาทั้งวัน โอ้ยพรุ่งนี้
กับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
อยากไปเรียนเลยอะ โดนแดดทั้งวัน
ข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ร้อนเลยแต่โอ้โหฮะ คือนอนน้อยมาก น้อยเกินน้องบูม หนูไม่อยากไปโรงเรียนน่ะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุด กำลังไปหานะ
โจมตี
You have been defeated.
เอา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เรียนเลย อาทิตย์หนึ่ง เต็ม
Your tower has been destroyed.
พรุ่งนี้เรียนเช้าไม่อยากไปอ่ะ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Your tower has been destroyed.
ไปแค่ตอนบ่ายมื้อเดียวเอง
ไม่ต้อง
หิวหลายรอบแหละ วายลักเอมิลีนดาว
กำลังไปหา
An enemy has been defeated.
ใช่หิว จะกินล่าสุดไปอ๋อหิวที่ไม่ได้หมายถึง
คิดถึง
<laughs> หมายถึงอะไร อยู่ใน
เจ้าซ่อนนะ
พี่ไผ่สวย
ข้าหา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ว่า หวานทำอะไรไม่ได้
No, no, no.
รวมตัว
Ultimate.
แกคิดจะไปไหน
รอขึ้นโอเวอร์ลอด
กำลังไปหานะ
อ้าว ยาด้วยกินข้าวกินยานอนพัก
กอดหน่อย
<laughs> จริง
Shut down. An enemy has been defeated.
จัง จริงเหรอคะ ตึงเหรอคะ
You have defeated an enemy.
กด skill มั่วๆอะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเรา
ไปดูบนหน่อยได้ปะ
ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เซฟีรา ข้า
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
หน้าตึงปะ
An enemy has been defeated.
น่าจะหมายถึงหน้าตึง
นะ
เฮ้ยจบได้
You have defeated an enemy.
จบเฉย
โจมตี
จบเฉยโอเคค่ะเจ้าพอหายไวๆนะ ไปเล่นด้วยกันเจอกัน มาน้องบุมมา เฮ้ยแต่น้องบุมกี่ดาวอ่ะน้องบุมพี่เปลี่ยนไอดีนะอันนี้ไอดีนี้คอมสามเอ้ยคอมสี่คอมสาม คอม คอมสี่อ่ะ
นี่ของขวัญ